ตินนางสัญโยชนานังปริขยา สามสังโยชน์สิ้นขยาขยะคือสิ้นไปเสื่อมไปหมดไป ตินนางคือสามสัญโยชนานังคือสังโยชน์เครื่องผูกปริขยาคือสิ้นไปหมดไป ตินนางสัญโยชนานังปริขยา สามสังโยชน์เบื้องต่ำเกลี้ยง ได้โสตาปัตติผล สามระดับสัตตคตุปรมังโกลังโกละเอกพีชี พวกแรกเทเวจะมนุษเสจะ เกิดเทวดาบ้างมนุษย์บ้างไม่เกิน7คราว ปรินิพพาน พวกที่สองโกลังโกละกลับมาสู่สกุล 2-3 คราว คือตระกูลของมนุษย์ 2-3 ครั้ง เอกพีชีกลับมาสู่ภพมนุษย์อีกคราวเดียว แล้วจะปรินิพพาน